สวัสดีครับ ผมเซลล์จอห์น ดีเอสยนต์สกลนครนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถMazda 2 ปี 17 นะครับ ตัวนี้เป็นแฮชแบ็กเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv นะครับ เป็นเครื่องยนต์ของ เราโชว์เครื่องยนต์ก่อนนะครับ เป็นเครื่องยนต์ของอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้จะระบายความร้อนได้ดีนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นเครื่อง1,300นะครับ 1,300 ซีซี ตัวนี้ 98 แรงม้าครับ ครับผม อันนี้เป็นเครื่องอลูมิเนียมนะครับ ทำไมผมถึงอยากโชว์ของไอ้ตัวนี้เป็นเครื่องอลูมิเนียม มันระบายความร้อนได้ดีแล้วมือมันคือไว้ง่าย มันประหยัดน้ำมันครับ ประหยัดน้ำมันด้วยตัวนี้ ระบายความร้อนได้ดีประหยัดน้ำมัน แล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น 4 สูบนะครับ เนี่ยครับเอกลักษณ์เลยจะเป็นกระจังหน้า Signature Wing นะครับ กระจังหน้าของ Mazda ครับ แล้วก็เนี่ยครับ ตัวนี้ตัวท็อปจะเป็นไฟหน้าของโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ไฟ daylight ส่องสว่างเวลากลางวันนะครับ พร้อมไฟตัดหมอก LED ครับ ดวงเล็กแต่ว่าส่องสว่างได้ไกลกว่าดวงใหญ่นะครับ ครับผม เดี๋ยวดูรอบคันก่อนนะครับ คันนี้รุ่นท็อปตัวรถใหม่อยู่ที่ 670,000ถ้าเป็นสีแดงนี่โอ้ 680,000เลยครับ ตัวนี้ ส่วนของเราเนี่ยราคา ลดลงมาไม่ถึง 400,000นะครับ ตัวนี้ ถ้าสมมติลูกค้าดีประวัติดี เราสามารถจัดได้เต็มๆ แล้วก็รับเงินทอนกลับบ้านไปด้วยนะครับ หรือว่าจะเลือก เป็นฟรีดอกเบี้ย 6 เดือนถึง 12 เดือนครับ หรือว่าขับฟรี 3 เดือน หรือ ถ้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ไปเลย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็นรุ่นต่ำกว่านี้จะเป็นแม็กสี ลมดำกว่านี้นะครับ อันนี้คือรุ่นท็อปเอกลักษณ์ของตัวรุ่นท็อปนะครับ คันนี้จะมาพร้อมสเกิร์ตรอบคันนะครับ สเกิร์ตรอบคันแล้วก็ พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นี่ครับ ตัวนี้เป็นแฮชแบ็กครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ของเบนซินนะครับ สามารถเติม E20 แก๊ส 91 แก๊ส 95 ผสมกันได้นะครับ แต่แนะนำเลยเป็นแก๊ส 95 นะครับ จะรักษาเครื่องได้ดีที่สุดครับ นี่จะมา พร้อมสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลังครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นี่ครับ นี่ครับ Skyactiv ครับ น่าจะเป็นอีโก้คาร์แบรนด์เดียวครับ ที่เป็นเครื่องอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวพามาชมกันรอบคันกัน สักพักนะครับ อันนี้จะเป็นดิสหน้าหลังดำนะครับ ล้อหลังจะเป็นดำแล้วก็เป็นดิสหน้า เดี๋ยวพาไปชมภายในกันต่อนะครับ นี่นะครับ ภายในจะเป็น เบาะหนังจากโรงงานนะครับ เป็นหนังสลับหนังกลับนะครับ ตรงที่นั่งจะเป็นหนังกลับนะครับ ไม่ทำให้ร้อนมากเวลานั่งเข้านั่ง เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ฟังก์ชันหน้าจอ ถ้ารถจอดเราสามารถสัมผัสได้นะครับ อันนี้เป็น FM นะครับ หรือเลือกโหมด ตรงนี้นะครับ อันนี้ เป็นปุ่มคอนโซลเครื่องเสียงนะครับ ควบคุมเครื่องเสียงเราเลือกได้ บลูทูธ USB ถ้ามี USB ขึ้น มันก็จะ ขึ้นสีขึ้นแสงขึ้นมานะครับ อันนี้คือไม่มีมันจะเลือกไม่ได้นะครับ โหมดหน้าบ้าน เนี่ยครับ จุดเด่นเลย มันจะเช็คให้บอกทุกอย่างครับ เพื่อ อันนี้เป็น iLoop นะครับ iLoop IE Loop จะเป็นระบบประหยัดน้ำมันของ iStop นะครับ เวลาเหยียบเบรก จอดไฟแดง เครื่องจะ drop ลงแต่แอร์ก็ยังทำงานอยู่นะครับ อันนี้คือยังไม่พร้อมครับ แบตเตอรี่ยังไม่พร้อม คือมันต้องวิ่งใช้งานก่อน ครับผม ระบบแอร์จะเป็นแอร์ auto นะครับ ปรับอุณหภูมิเป็นตัวเลขเลยนะครับ
Wow.
หรือเร่งพัดลมเป็น 4 5 6 เลือกได้เลยนะครับ หรือปรับเป็น auto ครับ มันจะทำงานเอง ครับผมเนี่ย อันนี้ปุ่มควบคุมเครื่องเสียง สวยครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ
Wow.
นี่ครับ นี่ครับระบบ iStop มีการลื่นไถลให้ด้วย แล้วก็จะเป็นปุ่มกดสตาร์ทนะครับ พอจะดับเครื่องก็กดปุ่มได้เลยครับ เครื่องจะหยุดทำงาน และหน้าจอจะดับลงออโต้นะครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันหน่อยนิดนึงครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะสามารถพับลงได้นะครับ ตัวนี้จะพับแยกชิ้นเลยนะครับ เป็นตัวท็อป ตัวนี้พับแยกชิ้น กด ครับ นี่ครับจะพับแยกชิ้นนะครับ เราสามารถใส่ของยาวได้เลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับ สามารถถอดออกได้เลยนะครับ แล้วก็ปลด ตัวนี้คือพร้อมใช้งานเลยนะครับ เรามีถาดรองท้ายให้ด้วย ด้านล่างก็จะเป็นยางอะไหล่นะครับ ไม่ได้ใช้งานนะครับ ใหม่กิ๊กเลยครับ ยางอะไหล่ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ
Wow.
มีไฟด้านหลังให้ด้วยนะครับ ส่องสว่างเวลากลางคืนครับ เวลาเราจะเอาของ ตัวนี้คือจะเป็นพวกแม่แรงนะครับ แม่แรง ไว้ยกล้อเวลา ยางรั่วหรือยางแบน ครับผมสำหรับวันนี้ก็ผมก็เซลล์จอห์น ดีเอสยนต์สกลนครนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ฝากติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0885522500 ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ